ออกหมายจับบอลปากแหว่งจี้ชิงทรัพย์ 3.3 ล้านลานจอดรถห้างดัง ออกหมายจับบอลปากแหว่งบุคคลอันตรายจี้ชิงทรัพย์ 3.3 ล้านบาทคาลานจอดรถห้างดังย่านพัฒนาการไฟเขียวดำเนินการขั้นเด็ดขาดวันที่ 6 กรกฎาคม 67 พลตำรวจตรีนพสินธุ์ พูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมด้วยพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมชุดสืบสวนนครบาลชุดสืบสวนนครบาล 4 และชุดสืบสวนสน.ประเวศประชุมติดตามความคืบหน้าคดี2คนร้ายชิงเงินสด 3.3 ล้านบาทไปจากบริเวณลานจอดรถห้างดังแห่งหนึ่งย่านพัฒนาการแล้วหลบหนีไปพลตำรวจตรีนพสินกล่าวว่าความคืบหน้าคดีนี้จากการสืบสวนทราบว่าผู้ก่อเหตุมีทั้งหมด2คนโดยได้มีการออกหมายจับแล้วหนึ่งคือนายนันทพรเพียรธรรมดีอายุ 35 ปีฉายาบอลปากแหว่งซึ่งเป็นผู้ทำหน้าที่ใช้อาวุธปืนเข้าไปจี้ผู้เสียหายระหว่างทำการเบิกเงินจาก3ธนาคารก่อนจะมีผู้ร่วมขบวนการอีกหนึ่งคนมารอรับเงินและขับรถหลบหนีออกไปโดยพฤติการของคนร้ายกลุ่มนี้พบว่ามีการวางแผนมาเป็นอย่างดีมีการมาเปิดห้องโรงแรมย่านที่เกิดเหตุก่อนจะก่อเหตุ1วันและวันก่อเหตุได้มาจอดรถรอประมาณ1ชั่วโมงก่อนที่ผู้เสียหายจะมาเบิกเงินทั้งนี้จากการตรวจสอบพบประวัตินายบอลปากแหว่งว่าเคยถูกดำเนินคดีมาแล้วหลายครั้งจากการก่อเหตุร้ายแรงโดยเมื่อปี 2551 ถูกดำเนินคดีข้อหาชิงทรัพย์และกระทำอนาจารพ้นโทษออกมาเมื่อต้นปี 2566 ต่อมาเดือนธันวาคม 2566 ได้ไปก่อเหตุชิงทรัพย์และข่มขืนกระทำชำเราโดยใช้วิธีการดักจี้เหยื่อซึ่งเป็นนักศึกษาที่ขี่รถจักรยานยนต์มากับแฟนหนุ่มโดยทำการชิงทรัพย์และพาผู้หญิงไปข่มขืนจนทำให้ถูกออกหมายจับในพื้นที่สน.โชคชัยเจ้าตัวยังหลบหนีหมายจับจนกระทั่งมาก่อเหตุครั้งนี้พลตำรวจตรีนพสินย้ำว่าผู้ต้องหารายนี้ถือว่าเป็นบุคคลอันตรายโดยเมื่อครั้งตำรวจเข้าจับกุมตอนปี 2551 ผู้ต้องหามีพฤติกรรมใช้อาวุธปืนต่อสู้ขัดขืนเจ้าหน้าที่อย่างไรก็ตามขณะนี้สืบทราบว่าผู้ต้องหาได้หลบหนีไปทางภาคตะวันออกจึงได้สั่งการให้ชุดสืบสวนไล่ล่าพร้อมฝากพี่น้องเพื่อนฝูงที่รู้จักกับผู้ต้องหาที่ให้การช่วยเหลือว่าหากพบจะดำเนินคดีขั้นเด็ดขาดด้วยเช่นกันส่วนผู้ร่วมขบวนการอีกหนึ่งคนอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขอออกหมายจับส่วนจะมีคนอื่นร่วมบวนการอีกด้วยหรือไม่อยู่ระหว่างสืบสวนสอบสวนแต่ตำรวจเชื่อว่าน่าจะมีอีกเพราะมีการวางแผนมาอย่างดีแต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้เกรงว่าผู้ก่อเหตุจะไหวตัวทันและหลบหนีสำหรับเงิน 3.3 ล้านบาทที่ผู้เสียหายเบิกมานั้นตำรวจอยู่ระหว่างขยายผลตรวจสอบเส้นทางการเงินของเจ้าของเงินว่าเป็นเงินจากการทำธุรกิจอะไร และจะเบิกเงินไปทำอะไรยืนยันว่าจะทำทุกมิติในการสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริงคดีนี้ด้านพลตำรวจตรีธีรเดชกล่าวว่าตนขอฝากชุดสืบสวนที่ต้องออกไปปฏิบัติหน้าที่ในคดีนี้ว่าการทำงานขอให้ระมัดระวังในการเข้าจับกุมผู้ต้องหารายนี้เป็นพิเศษเพราะเป็นผู้ต้องหาที่กระทำการต่อสู้ขัดขืนตำรวจมาโดยตลอดหากผู้ต้องหายังคิดจะขัดขืนอีกก็ต้องดำเนินการขั้นเด็ดขาดเลยทันที